อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ปลูกผักจ้ะ เคลียร์กะละมังกันนะคะ
อ๋อ เคลียร์กะละมัง เอาหญ้าออกนะ
ใช่
ขนาดหญ้ายังงามขนาดนี้ผักจะงามขนาดไหนเนี่ย
เสร็จแล้วก็คว่ำลงแบบนี้อ้าว
โอ้ แล้วโฟมนี่ โฟมเอามาทำอะไรครับเนี่ย
โฟมมาช่วยในการระบายน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอา
เป็นวัสดุในการรองพื้นได้ใช่ไหมโฟม
ใช่ แต่ก่อนขุยมะพร้าวเราน้อยอะค่ะ เราก็เลยใช้โฟมช่วย
ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับ
มะพร้าวสับเราน้อย
อ๋อ
แต่ตอนนี้เรามีเยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้มะพร้าวสับ
แล้วก็เอาโฟมออกไปเก็บไว้ก่อน
ใช่ เดี๋ยวเอาไว้ปลูกไม้สวยงาม
อ๋อ โฟม
นี่นะคะ ใช้โฟมให้เกิดประโยชน์นะจ๊ะ บางคนเอาไปวาง บางคนก็เอาไปเผา ระบายน้ำดีนะ อันนี้คือดินเก่า
เอาโฟมออกอีกอันนึง เห็นไหมตรงนั้นนะ กลบไปแล้ว นั่นแหละ
อ่ะ อืม
อ่า นี่คือดินเก่า แล้วก็เราต้องเอารากออกใช่ไหม ราก
ใช่ใช่
ผัก
แต่อันนี้รู้สึกว่าจะออก
เหมือนถอนออกนะเนี่ยไม่มีราก ก็มีอยู่ ดูคล่องนะ
อืม แบบเนี้ยคล่องจัง
น่าจะประสบการณ์พอพอได้อยู่ ดูคล่องดี
อ่ะ เสร็จแล้วนะ
แล้วก็เอา
สำ
อันนี้คือ เขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุนะครับ
อืม
ของเราใช้เป็นปุ๋ยจากหมูหลุม ห้าปีที่ผ่านมานะครับ <laughs> เลิกเลี้ยงไปนานแล้วแต่ยังเหลือปุ๋ยมันอยู่ คลุกคลุกคลุกเข้าไปนะครับ คลุกเข้าไป ใช้เมียนี่มันดีจริงๆนะ
อืม ใช้ง่าย
เราดูอย่างเดียว
อ่ะ จับกล้องอย่างเดียว
ใช่ สบาย คลุกคลุกคลุก ไหนๆเห็นไหม เอาออกให้มันสะอาดสะอาดหน่อยสิ อันนั้นน่ะ ดีมาก โอ้โห นี่เห็นไหม ใช้เมียเนี่ยดีจริงๆ เรามีโอกาสนะครับ มีโอกาสต้องรีบใช้นะครับ
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอากระมังเก่าของเรามา
แล้วก็กะละมังเก่าแตกๆ ใส่มะพร้าวสับเล็กลงไปนะครับ
ไม่พอเอาอีก
เอาอะไรอีก
เอามาอีก เอามะพร้าวสับมาอีก
อ๋อ ไม่พอ โอเค